ขอบคุณคลิปต้นฉบับจากข้อกระดาษด้วยนะครับ
และนี่คือโลกของ Minecraft ในหน้าหมี
โอ้โหมาถึงแม่งหยาบคายเลย
โอ้ยอย่าเสียงดังดิผึ้งเราจะกินน้ำผึ้งนี่เห็นไหมเอาไม่ใช่กินดอกไม้ <laughs> เกสรดอกไม้เอาล่ะ
เหมือนน่าจะแย่งของฉันอยู่นะ
อะไรนะ
เอาเฮ้ยแล้วมันย้อนสกรีนอีก
ดอกไม้ต้องอยู่กับของสวยๆแบบหมาฉันไง ขยำขยำบึ๊บชอบเปล่า
โอ้ยแม่งเออ เหี้ยเนี่ยมึงว่ากูชอบไหมล่ะ
หน้าอย่างนี้ชอบแน่นอน
ก็แย่ละใครจะไม่ชอบวะโถเอ้ยสีบุพิงมุงมิงขนาดนี้เฮ้ยนี่เอาเฮียพึ่งลงไปด้วยทำใจดีไว้เจ้านายทำใจดีไว้โอ้ชิบหายแล้วเออเออ
โอ้ โอ้ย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 
เออ เออโอ้ เออออกมาออกมาเออเอออุ้ยแย่ละอุ้ยออกนี่ไม่ออกมาโอ้ย ต้องรีบสร้างอะไรที่มันเอาออกมาได้เฮ้ยนี่มานี่เลย เย้ย
โอ้ยหลังจากกินผึ้งนี่เสียงหล่อเลยนะ
เขาบอกกันกินน้ำผึ้งไม่ใช่เหรอวะ
เอาเฮ้ย
ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
ถั่วต้มที่สุด
เฮ้ยวิ่ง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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปฉันไม่อยู่แล้วบ้านเขาบ้านเขาบ้านเอาเปิดไม่ได้วะเนี่ยจะเอาเฮ้ยใครมาพาสร้างบ้านงี้วะเนี่ย
ลืมนะ
รับไป
จะอะไรวะใครจะรับอะไรอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแต่งกันอยู่สมุกูจริงไหมเนี่ย
จริงๆฉันจะสร้างสิ่งที่อันตรายสุดมากๆต่างหากล่ะ
เออมันจะสร้างอะไรอ่ะ
หิวเนื้อคนจังเลยอะไรวะนั่นน่ะเพื่อนกูไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันต้องพึ่งขาของนาย
หา อ้าวว้าวว้าว แม่งไปขายมันด้วย
อยากระเบิดตูดคนจังเลยอ่ะ
อะไรคิดว่าจะลดตัวลงไปต่อยกับแกเหรอไม่หรอกเว้ยนี่เจอสมุนฉัน
เฮ้
เมื่อกี้มันเรียกว่าต่อยแล้ววะ
เป็นแค่ดอกไม้อย่ามาซ่ากับฉัน
ไม่ได้สร้างแต่เกิดมาเปิดหมอเลย
มึงมองหน้ากูทำไมฮะน้อยแล้วมองหน้าฉันก่อนอ่ะ
แม่งก็จะโดนไฟห้องตายแล้วไม่รู้ตัวอีกเนี่ย
นี่เวลาก็หากินแล้ว หามึงไง
แม่งไงกูทำอะไรลงไปเนี่ยกูทำอะไรลงไป ติดกันต้องรับติดกันต้องรับ
เออหอมแดงกระเทียมหอมแดงกระเทียม เออ อะไรเนี่ย
ถึงตาตอบโต้คืน
กินหมูกระทะกันไหมเราเพื่อน
กูได้หมดอะเพื่อน
เอ้ยมีคนหันตูดเอ้ยมีคนหันตูดอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้
อย่าทำระบบเลยนะพี่
อ่าเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่
ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
ก็แย่ละอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ฉันยังไม่ทำอะไรเลยเลยเนี่ยเจ้า
เอาเฮ้ยหลักฟิสิกส์อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยอ่า
ตัวอะไรไม่น่ากลัวสักนิดเลยเจ้า อุ๊ยอะไรเนี่ยแดงแดงจับดูดีกว่าเจ้า เอา
โอ้โหดูเสียงหมานอน เนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหลูกเอ๋ย ไม่น่าเกิดเป็นหมาเลยอ่ะจะเอาเอาค้าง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  อาจจะโอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว เฮ้ย มีคนมาหาแฮะ
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
แหมแหมแหมจำฉันไม่ได้เหรอ
เฮ้อลืมไปเลยว่าบ้าขนาดเนี้ย
เอาละฉันมีของมา ทดลองกัน
อืมแปลก
ช่วงนี้มันดังในอินเทอร์เน็ตมากเลยนะฉันชอบมากเลยต้องลองฟังดูต้องลองฟังดู
ๆฟังอะไร
อะเดะ นี่ก็จะให้เปิดแบบทีวีเหรอเนี่ยฮะ
แต่จะว่าไปเพลงอะไรล่ะเนี่ย
เพลงนี้นายชอบอย่างแน่นอนฉันเชื่อว่านายต้องชอบแน่
อาจจะอ้าว เออ อืม กูกินข้าวได้อยู่
นายทำแบบนี้กับมัมมัมได้ไง
กูไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวกูอ้วน
มาครับหนึ่งร้อยวันวันที่หนึ่งก็ขุดหมานะครับผม
เรียบร้อยแตกแต่วันแรก
แล้วแม่งตายหาไปละ
ตื่นมาครับของต่อเอาล่ะอมลึกเกลืออมลึกเกลือกับพี่แอด
ว้าวได้ทำได้แล้ว
ได้แล้วก็วิ่งถึงครับ
ชิบหายแล้วแม่งยังดีดเลยโอ้โห
เดี๋ยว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 นี่มันเหล็กนี่นาจะ เนี่ยอะไรเนี่ย แต่ผมเชื่อว่าคนเรานั้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ <laughs> ครับของ แล้วก็ขุด เริ่มต้นจากการใช้หินไปก่อนค่อยมาขุดเหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมุดดินเหรอโอ้โหไม่มันมุดหินนี่วะโอ้โห
นี่มันไม่ใช่คนแล้ว
เหงาหงอยจังเลยมาแล้ว
อาจจะเอามาได้ไงเนี่ยฉันมีธนูนะ
อ๋องั้นเหรอ
อ้าว
เฮ้ยเสียงมันกระดูกร่วงเลยอ่ะเอ้านอนทำไมนี่เพื่อนฮะ เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว
เครื่องดับแล้วเครื่องดับแล้ว
อย่างน้อยนะก็เหลือไฟ โอเคกูไม่พูดอะไรละ
อย่างน้อยก็เหลือถ่านหนึ่งก้อนแล้วนะ อืมติดไฟแล้ว yes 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 yes
โอ้โหไม่กลับมาอีกแล้ว
ไบโพล่าแน่
นี่มันของหายากสุดๆไปเลยหายากกว่าเพชรอีกโอกาสเจอจะเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นจะต้องเพราะฉะนั้นจะต้องไปหาเพชรดีกว่า
หลังจากนั้นเขาได้ตกลงมาแล้วก็พบกับไดมอนด์
ไม่จริงนะ ไดมอนส์ไดมอนส์ไดมอนส์ เสียงอะไรอ่ะ
ๆแม่งกูฟังหมอลำซิ่งอยู่ โอ้ย
Minecraft หนึ่งร้อยวันฉัน Minecraft หนึ่งร้อยวัน
สมน้ำหน้าแกไม่เลือกฉันแกไม่เลือกฉัน
เรื่องราวก่อนเจอเจ้าหมา
ในโลก Minecraft แสนกว้างใหญ่อีกแล้วไอ้หน้าหมี
อ้าวเอาอีกแล้ว
เฮ้ยใครยิงอะไรวะหน่อยในแกไอ้ธนูไม่สิแกชื่อ skeleton นี่นะ <laughs> ธนูยิงคืนเลย
โอ้ย ยิงเลยโง่ๆเออ
เอาเหรอ เอา <laughs> โอเคว่าแต่กระดูกเอาไปทำอะไรดีล่ะเนี่ย
ขนฟูตัวใหญ่แล้วมึงห้าวแล้วนะกูต่อยปากเจอแล้วนี่
เฮ้ยเจ้าหนูสนใจหรือเปล่ากระดูกอะเฮ้
เอ๊ะ ฮะอืม อืมน่าสนใจนะกระดูกนี่อืมฉันอยากได้เหมือนกันนะ ก็อยากได้อยู่อ่ะ
ไม่ใช่กระดูกอันนี้ไอ้หมาเหี้ย
อ้าวฉันก็นึกว่าเลือกได้เออฮะ
โอ้กูตายแล้วเนี่ย ถั่วเซียน
โอเคกูมีเจ้านายก็ได้วะ
มัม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  good boy good boy มัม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  ว้าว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 เราเจอท
เข้าไปก็ไม่เจอ diamond หรอกนะ
ำไม่ร้องไม่รู้ไม่ร้องไม่รู้เราเข้าไปดูก่อนจ้า ดูนั่นสิดูนั่นสิ
หาอะไรก็ diamond ไงอ๋อกูต้องตกใจใช่ไหมอ๋อ diamond diamond
<laughs> เต็มไม้เต็มมือได้มงได้มอนเต็มไม้เต็มมือไปกันเถอะไปกันเถอะ ผู้สาว
อะไร ฮะ
ผู้สา
มองหน้าเจ้านายกูเหรออืมมองหน้าเจ้านายกูเหรอ
ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไร โอ้กูไม่เป็นไร มองหน้าได้มองหน้าได้เดี๋ยวมองหน้า มองหน้ากูได้
ไม่ต้องภูมิใจผมทำหน้าที่ดีอยู่แล้ว
โอ้ยตาที่ชายโสดเลี้ยงหมาอุ้ยอย่าหลีกทางนี่เอาใส่หลบทางไปคนกำลัง hurt เห็นไหมคนกำลัง hurt เฮ้ยกำลังหักอยู่เลยเนี่ยจะ ว้าว อ่าไม่ใช่โควิดฉันนะฉันยังไม่ได้เข้าหมู่บ้านเลย <laughs> ไม่คิดจะเข้าด้วยโอเคไม่ใช่ไม่ได้มาที่นี่
ความฝันของสตีฟก็คือการจะมีบ้านที่สวยงามๆสักหลังแล้วนะใช่คุณฟังไม่ผิดมันคือฝัน
เอา
ใช่มันก็แค่ฝันแล้วนะ
ไม่จะต้องลงมือทำการที่จะต้องมีอะไรสักอย่างเราต้องลงมือทำนอนอยู่เฉยๆมันไม่มีให้หรอกนะต้องเริ่มลงมือทำเราต้องเริ่มก่อสร้างเอง ทุกอย่างที่เราอยากได้ถ้าเราตั้งใจทำลงมือทำฉันเชื่อมันเป็นไปได้ เป็นไปได้จริงๆนะ
โอ้ไม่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 อย่าไปเชื่อมันนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อผมมองด้วยตาผมแล้ว
เสร็จแล้ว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  และนี่คือน้ำพักน้ำแรงของผมล่ะอาจจะ เฮ้ คำโตโต
เฮ้ออย่างนั้นก็มีไก่ย่างกินนะนะ
ไม่แย่ใช่ไหม
เฮ้อแย่เหมือนเดิม
อ้า แม่งเอ้ยใครพามันมาไว้
และนี่คือโลกของ Minecraft อันแสนสดใส บรรยากาศทั้งสวยงาม ว้าว โอ้เฮียสะอึ
โอ้โหไปแล้วอเล็กกูร้อยแต่ อี พี ที่แล้ว
และก็ได้มีไก่น้อยน่ารักตัวหนึ่ง
โอ้โหดูน่ารักมันนี่
อย่านะมึงกูส่งหาพี่หน่วงในบูลลี่กูน่ะ
จะอ้าวเฮ้ยโอ้ไม่เอาละไปบูลลี่ก็ได้โอเคไปไปไป
สูดม
รู้สึกเสียสลังวาบอะไรวะเนี่ย
สูดมสูดมสูดม โอ้สูดม อืมน่าสูดมสูดม
เฮ้ยมาสูดดมในแถวนี้กูไม่ใช่ของไทยนะเว้ยเฮ้ยอย่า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 นี่เลยู
ส ดมมัม
ชิบหายแล้วอะไรวะนั่นน่ะ
เหมือนจะชื่อว่าตัวสุดดมนะ
ฮะชื่อสัตว์ใช่ไหมนั่นน่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่านอนดึกอย่านอนดึกคุมตาดำจะไม่นอนดึกจะไม่นอนเลยท่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เออสูดม
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ่าฮ่ากูหู
น้ำสูดมสูดม
เอาเฮ้ย
โอ้แต่ละมื้อแต่ละเดย์อะไรวะนั่นน่ะจะอ้าวมือกู หามึงไงน่ะป่วยอ้า
สูดม
โอเคกูไม่ใช่สัตว์อะไรเหี้ยแม่งภัยพิบัติแล้วเนี่ย
โอ้ฉันต้องทำให้ได้เลย
สูดมสูดม สูดม
กูโดนอีกแล้วทำไม่ได้เลย
เต่าน้อยอยากคือเต่าน้อย
อืมสูดม
จะคือเต่าน้อยโอ้ยเหี้ยหนักโอ้หนักมากโอ้
น้ำ น้ำสูดม สุดออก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 
โอ้โหแล้วไม่มีสูตรออกด้วย
สุดออกอืม สุดออกสุดออกสุดออก
ขึ้นไม่ได้ ว้าว อยากเจอตูดอ่ะ
เออจะเอ้ยอะไรวะนั่นน่ะไหนขอดูดิ อืม
โอเคตายเลยเหี้ยกูสงสารมาก
นั่งเลยสุดสปีดว้าวสปีดในเมืองไทยด้วย
มันสุดม สุดมสุดมสุดม
อะไรเนี่ย
สุดมสุดม
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม
สุดม สุดออกหลังจากนั้นสูดมก็ได้หมดเป้าหมายเป็นโปรแกรมที่ไร้เป้าหมาย แล้วก็ไม่มีอะไรทำต่อไป โลกก็ได้อยู่ในโลกไอ้เหี้ยกูเลยปิดไมค์สัตว์อ่ะ และนี่คือเช้าแสนสดใสในโลกของไมค์
อ้าวเฮ้ยไม่ลุกสุภาพวันนี้
ชาไก่เข้าฉันคือไก่ฉันคือไก่วันนี้พวกจ๋า ฉาคนเข้านะ เอ่อ ไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มอ่ะ
โอ้โหไม่ที่ใหม่ของการกินข้าว
หลังจากนั้นก็เหลือไก่น้อยตัวหนึ่งซึ่งแม่งเออไปแล้ว
ชิบหายละกูเห็นอะไรเมื่อกี้
และแม่งก็เต้น
ต้นไม้ต้นแรกของฉันคือนาย
โอ้ โอ้กูต้องดีใจไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องดีใจก็ได้แต่ฉันดีใจนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเจอหมูเด้งมาแล้วเจอหมูเด้งมาแล้วเจอ
เอาชิบหายโดนผ่าครึ่ง
หมูเด้ง และหมูเด้งก็ไม่เด้งอีกต่อไป
สวัสดีครับบริการจัดกระดูก
โอ้ จะจัดเลยเฮียจะจัดให้กูเลยอย่างเงี้ย For Adventure Raptor
ฮะกูไม่น่าใช่นะ
ฉันจะไม่หยุดยั้งจนกว่าต้นไม้จะหมดทั้งโลก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงล่ะ
โอ้ยบักฮาขัวมึงเอ้ย
คนลุกคักปูเอ้ยโอ้
หา ให้คนลุกกันนะ
หยุดได้แล้วปู่มาแล้วจ้า
หา ปู่ไหนวะเนี่ย
ปู่มหามุนีมั้งไอสัตว์
โอ้
อ้า
โอ้เฮียอะไรวะนั่นน่ะ
หา
เออเดี๋ยวสอนเรื่องให้ดูนี่ไม่ครับต้องเล่นอย่างนี้
เจย เอามาเข้ารวมเฉย
โอ้ให้ตายพี่แอดฉัน
นั่นน่ะจะทำอะไรน่ะ
ก็หาเหล็กไงนี่เลยเอาเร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 า
อ่าเจ้าเหล็กไปทำอะไรวะเนี่ย
ขอร่วมแจมในหนึ่งคนขอตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน
ไปเถอะไม่ต้องมาคุยกับกูหรอก
อ่าไม่อยู่แล้วก็ได้แต่ว่ามันขัดตะขาอะไรสักอย่างด้วยดูสิว้าวเต่าเนี่ยนะ
ไม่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 ใช่หรอกนะเสร็จแล้วทีนี้ก็ขาบเลยล่ะนะได้ละต่อไปนี้ใครมีปัญหาเรื่องการโดนแกล้งโดนตัดต้นไม้แล้วก็แจ้งฉันมาได้เลยเพียงแค่พูดว่าขนลุกคักปูเอ้ย
เฮ้ยอารมณ์ไม่จอยเลยไอ้เวรนั่นเฮ้ยอ่ะเอ๋
อย่ามาจับหนูนะงำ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 
หาใครจะจับแกนะใครจะจับแกแกไม่ใช่หมูเด้งแกเป็นหมูไม้คราฟเว้ยไอ้หมูสี่เหลี่ยมเฮ้ยแกต้องโดนฉันเก็บนี่แหละฉันจะได้แกไปกินนะจะอามจะขอโทษจะไม่ตั้งใจ
อุ้ยแรงอ่ะ
ไปว่าน้องได้ไงเดี๋ยวเฮ้อ
ไม่ตั้งใจฉันขอโทษจริงๆแกเป็นไมค์คราฟที่ดีมากๆเอาไปเลยหนูน้อยแกเป็นหมูไมค์คราฟฉันชอบมากๆเลยแกรู้ไหมชอบจนมันเคี้ยวสุดๆเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เอฟ ซี หมูเด้งมาแล้วจ้า
ใช่เอฟ ซี หมูเด้งมาแล้ว
ขึ้นชื่อว่า เอฟ ซี กูโดนตีแน่ ขอโทษครับพี่จะไม่ทำเลยครับพี่พี่ครับพี่ขอโทษพี่ โอ้พระเจ้าฉันเกิดใหม่อีกแล้ว <laughs> ให้ตายสิเกิดใหม่อีกแล้วอ่ะเอาละอย่างแรกก็ต้องตัดต้นไม้สินะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะเฮ้ย แกหายเหรอ เมื่อกี้เจอหมูเด้งทีนี้มาเจอหมูหายเอ้ยแกหายอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิ ถ้างั้นก็ต้องเราไปเช็คดูเรามา skill ขี้เสือกเดี๋ยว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  ทำไมมันกระพริบได้เนี่ย ต้องลองแตะดูแล้วล่ะเหมือนว่าจะกระพริบจากสมองอันฉลาดของฉันแล้วก็ โอ้ย หิวโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิอยู่ไหนวะเนี่ยชิบหายละเหลืองต่อยเลย เมื่อกี้ฉันตาฝาดใช่ไหมเนี่ย
ฉันว่าไม่นะเพื่อน
ถ้างั้นแล้วมันตัวอะไรกันล่ะ ดิดีชิบหายแล้วมันเอาด่ากูมันเอาตูดกูดิดีไอ้ดิดี
Baba Booey.
อะไรบาบาบวยอะไรวะ ชิบหาย ชิบหายรอบสอง
เสียงเฮียเลยนะ
เฮ้ยไอ้แก่บ้าจะตะโกนทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหรอกกันเจ้านั่นไง
หยุดซะ กูรู้มึงจะทำอะไร เฮ้ย จะอัดทนำเจ้านายกูงั้นเหรอ
โอ้เปล่าผมไม่ได้จะทำอะไรเจ้านายกูเลย
อย่ามาโกหกหน้าด้านๆฮ่า อ่าไอ้เฮียเจ็บคอชิบหาย <laughs> นั่นแหละพลังมึงต้องเป็นของกู มา เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
หมาของฉันนี่มัน สุดยอดจริงๆเลย ฮะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนี่ แค่ฝันนี่วะ ใช่สิ จะเป็นเรื่องจริงเป็นได้ไงกันเล่า
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
น่านะยอมรับมาเถอะว่าได้มีพลังวิเศษนะ
ก็บอกแล้วครับไม่มีอ่ะเศร้าสีจัง
ก็มันอยากรู้อะอยากลองอยากว้าวนำมาทำนี่นา
ว้าแครอทเนี่ยช่ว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 ย
เฮ้ยลืมของเฮ้ย แล้วก็ทำการคราฟของเลยได้แล้ว pickaxe ฉันไปละเด้อ
ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยเหมือนมีคนจะหาย นั่นไง
หาแล้วล่ะแล้วล่ะ
ขี้ดื้อจริงๆเลยมันเนี่ยฮะ
โอ้โห
ห้ามเข้าเด็ดขาดโดยเฉพาะคนกากๆอย่างนายเนี่ยห้ามเลย
หากากกันเหรอ
โอ้ยมันมีตัวแบบนี้อยู่อ่ะดิเนี่ยแบบเนี้ยเอ้ย
เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ฟังเว้ยถ้าไม่ฟังใครทั้งนั้นนะฉันต้องลองดูก่อนเว้ย
เอาเฮ้
เฮียอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเสียงอะไรมาจากไหน ในถ้ำเหรอ อะไรวะนั่นน่ะฮะ
ห่อตะบึงลัดเลาะหุบเขาห่อตะบึง
ปู่แม็กก็มา
อย่ามาจับหนูนะ
หมูเด้งอีกเหรอ
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะ
ฝนไม่ได้ตกสักหน่อย อะไรกันเนี่ยสมกับคำล่ำลือที่หมาบอกเลยอะหมาท่านนี่บอกถูกจริงๆเลยอะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ย เปลี่ยนเกมอีกแล้ว กูไม่เล่นแล้ว เปลี่ยนเกมอีกเลย โอ้เพื่อนเข้ามาเข้ามาเพื่อนเข้ามา
มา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 
โอ้ยรอเล่นอยู่เลยเนี่ย
มามามี skin มาอวดด้วยนะ
เฮ้ยชวนเล่นตั้งนานคลิปต้นฉบับจากข้อกระไดให้เสียงภาคไทยโดย Bas za studio
อือหือมันนอนหรือมันลืมปิดลำโพงวะเนี่ย
อ่ะบวกหนึ่งเห็นด้วยและกูไม่ไหวแล้วตอนนี้
แล้วถ้ามีบวกสองล่ะ
อ่ะบวกสามนี่ไม่ควรแต่ตอนนี้กูจะบวกใส่หน้ามาละนี่
งอ
อุ้ยเขินจังเห็นรูตูดฉัน
ว้ายขี้นกขี้นกขี้นกเออมันหอมปากหรือไงวะขี้นกเนี่ยเฮ้ย
ว้า
เรียบร้อยอาหารเช้า
ว้าวทะเลช่างสวยงามจริงๆเลยอย่ามีหลายเกาะให้เราไปล่าสมบัติได้ไปแล้วหนึ่งเกาะช่างเป็นวันที่สุดยอดจริงๆเลย
ไม่เถียงผมจะได้กินอาหารเช้าด้วย
หา เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมาจากไหนวะ
วะจูวีจูวาจูจิปะกะจูบาจามาส่งของแล้วก็ไปละ
นายเขาจะเสียสละให้ฉันใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนไม่
ขอขอขอ
จะได้แล้วโอ๊ยอ้ออ้อ
เฮ้ย
คนที่ถูกเลือกมักไม่ต้องพยายามอะไรเช่นเดียวกับเด็กน้อยคนนี้
เอ๋ อะ ได้พลังมาแล้
ฉันว่าเสียงประกอบไม่ดีเท่าไหร่
ว
เศร้าชะมัดเลยอ่ะผลยางยืดเลยนะ
เดี๋ยวนายก็มีนะเพื่อน
ประกาศจับล่าค่าหัว โหมีราคาหัวด้วยแฮะ
โอ้ ว้าวแล้วนายจะเอาคนไหนอะ
ระดับชั้นแล้วก็ต้องหัวโจกเลยนี่
นายแน่ใจเหรอนั่นน่ะงั้นที่เหลือฉันขอเอาหมดเลยแล้วกันนะ
ว่าแต่ละฉันจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยไม่มีพลังจะสู้เลยนะซ้ำเออว้าวโอ้ย เงียบๆกันครับ เราต้องเงียบๆไว้นะเฮ้ย อุ้ย อ้าวอุ้ยเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้
โอเคไปหางานใหม่เถอะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อย่าเป็นงี้
โอ้ ทำไมหน้าเหมือนกันเยอะจังอะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฉันเริ่มงงๆแล้วสิเนี่ยคงใช่ละมั้ง
จับปิ้งย่างเลย
ที่นี่ก็จับมันไปทิ้งเลยเออ
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
มาสปริงยืด
ว้าวมันเลย
อาทางเก่งดีนี่
ยายนี่อ๋ออ๋อ
โอ้สปริงยืดโย่สปริงยืดยืดยืด
ชิบหายแล้วมันอยู่กับตังเมกโอ้กูไม่อยู่ละหมาหรือคนเนี่ย
กูว่าหมา
เออเสียงใครร้องวะนั่นน่ะ ทางไหนวะเนี่ยแย่แล้วสิมันจะหา quest ไม่เจอ quest ฉันควรจะอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ให้ตายสิอยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันอยู่นี่ ใช่
เอ๊ะ
ตรงเนี้ย
หา
ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
ว้าเจอแล้ว
เรามาจบเรื่องนี้กันเถิดนะ
มาจงมาจบอะไรเพิ่งเริ่มคลิป
ทีนี้ก็คนสุดท้ายแล้วนะ มันจะมีลูกน้องอยู่ด้วยแฮะ
มองหน้าหัวหน้ากูหาเตี่ยมึงเหรออ้าว
ว่าไงอะไรเนี่ยเนี่ย
นี่แกตดทำไมจะดมเหรอแกตดทำไมแกตดทำไมเออ ไม่น่าทำมาเลย
ฉันสงสารหัวหน้าพวกแกมากเลยรู้ไหม
ขอบคุณที่สงสารฉันกว่าจะหาแกเจอรู้ไหมมันยากแค่ไหนมาสู้กันเลยดีกว่านะเฮ้ย
กระจอกบอกเก่งแบบแกเนี่ยนะ เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห ไม่ธรรมดานี่เอาไปกินซะ
ใครจะมากินวะเฮ้ย
โอ้ยแค่มาชดไว้ยา
เฮ้ย เฮ้ยก็เฮ้ยไม่พลาดหรอกเว้ย
ฮ่าฮ่าอ่ะ ว้าวว้าว หัวเราะแซ่บแกมันโดนฉันแน่แก
ว้ายเดี๋ยว
ตายแน่ตายไปซะเถอะนะเอาเจ้าโอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย
หา โอ้ยใครเนี่ยโอ้ยกูขอโทษกูขอโทษโอ้ยพอแล้วโอ้ย
ฮะหายข้างหรือยังล่ะทีเนี่ย
โอ้โหแล้วมึงดูสภาพกูข้างอะไรเนี่ยฮะ หรือว่าจะข้างนี่ อ้านึกว่าจะชอบกัน
ไม่
ฮ่าเราทำสำเร็จแล้วล่ะแหมผ่อนคลายจริงๆเลย
โอ้ใช่แล้วล่ะว้าวเราได้ตั้งสองเกาะแล้วแน่เลยหลายเกาะมากเลยต้องไปผจญภัยต่อแล้วล่ะ
ไปกันไปกัน
ณ Roblox อีกเกม
เสียงใครร้องวะนั่นน่ะ
เขากำลังปวดขี้หาห้องน้ำหรือเปล่า
ไปเรื่อยนะนายเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วเอาแล้วนะ แปลงร่างเลยขอตัวเป็นพี่ใหญ่ๆฉันจะได้สู้กับมันฉันจะสู้กับมันได้ เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้มีเด็กน้อยแถวนี้ด้วย <laughs> อาจจะเอา
แกว่าใครเด็กน้อยฉันก็แกไม่เท่าแต่หากว้าย
โอ
โอ้ขี้หักในแน่
้
อี <laughs> easy ได้บทเรียนแล้วใช่ไหมล่ะขี้กากมาก เออแม่ผมโดนฆ่าตาย เลิกเลยเรามากินข้าวดีมา
เปลี่ยนเกมบ้างดีกว่า จะ ว้าวว้าว
ว้าว
ใส่ละเท่ใส่ละเก่งอะ เบนเทน
อ๋อฉันก็ได้แล้วเหมือนกันฉันก็ได้แล้วเหมือนกันมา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 แปลงร่างกันเลยย่า
อ๋อ นี่นะคือเบนเทนสมาร์ทโอ้ my god โอ้ว้าวว้าวว้าว
อ๋อ
ว้าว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 แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลาได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วเย้
อ๋อนี่เหมือนฝันเลยฉันได้แปลงร่างเป็นออมนิทิกด้วยไม่ใช่เป็นลิปจอด้วย หา อะไรนะ
หรือว่าจะได้เวลา
ฮีโร่เหรอ
เดี๋ยวมันจะมาตรงนี้อ่ะโอ้โห
นั่นของเราโดนเอเลี่ยนทำลายกันเหรอ
ถ้าเป็นงั้นแล้วก็ยอมไม่ได้นะ
งั้นเราลุยกันเลยเถอะ
เย้
เดี๋ยวแปลงร่างก่อนก็ได้แปลงร่างก่อน
โอ้โหแล้วยังเดือดนี่ไม่แปลงร่างนะเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละนะคือฮีโร่ตัวจริงมันต้องมีพลังก็ได้โอ้โหดูขุมตา
เย้ยเรียบร้อยระเบิดเลยบัม โอ้สุดยอดสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้พวกนายนี่มันขอบคุณนะ
พวกฉันมันหล่อเท่ไม่เป็นไรหรอกโอเคเป็นแล้วล่ะตอนนี้
คงต้องมีแปลงร่างกันบ้างแล้วนะย่าเมกะวัต ย่า
ว้าวเพื่อนเรามาสุดยอดจริงๆเลยว่าเจออ่ะมันเยอะจังเนี่ย
ฉันว่าวีแกมันเปิดร้านขายหุ่นยนต์แน่เลยว่ะโอ้โหยังเยอะ
ฮัลโหล
พวกนายโอเคนะ อะไรนั่นใครอ่ะ
ว้าวว้าว สาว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 
เดี๋ยวมึงสาวอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
สาว สาวเดี๋ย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 ว my
ชิบหายแล้วไม่เยอะชิบหายเลยฮือได้เวลาแล้วล่ะฮีโร่ว้าอย่าพวกแกต้องเดินอัปเกรดของฉัน นี่ <laughs> เป็นไงเร่อ
สาวในฝันของฉันแคนนอนโบ พวกแกต้องโดนฉันแน่ยายเด็ก
น่าเบื่อจังเลยเนี่ยว้าว
พอพวกแกเลยสาวในฝันของฉันเลยไม่อยู่แล้ว
สาขี้โม
โอ้ยขี้โมเกินโดนกูแล้วเนี่ยจ้า กำจัดสิ่งมีชีวิตให้หมด
แย่แล้วว้า
อ้าวชิบหายอ้าวจะอ้าวกลายเป็นถ่านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ อ้า
พอแล้ว
ไม่มีใครอยู่ฉันได้ <laughs> โอ้ย
งั้นเหรอเฮ้ย
โอ้ โอ้ยแม่งไง
เฮ้ยพี่ดูดิ เฮ้ยตัวผมแน่เลย นี่อ่ะ เอ็กซ์เล็ก
โอ้ให้ตายสิ
ขอร้องเธอเสื่อมเสียบันเทนหมด
เห็นตรงกันมากเฮ้ยแม่งเอ้ย
อย่างนั้นเลยจัดเลยสุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
มันต้องอย่างนี้สิ
ฉันยังไม่ลืมเรื่องพวกแกหรอกนะ
ฉันก็ไม่ได้บอกให้ลืม
ทำอะไรนะ เอ๊ะ แกยั่วฉันใช่ไหมแกยั่วฉัน
กูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มือพี่หลั่นไปเองอ่ะ
อย่างน้อยก็เหลือซาก โอ้ให้กูพูดถูกสักทีไม่ได้หรือไงวะ